สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกับเจ้าจิ้งจอกสีเทาใน Monster Hunter World และซีรีส์ Bo versus. Wild Remake กันอีกครั้งนะฮะ ในครั้งนี้หลังจากที่เราเก็บร่องรอยของเจ้า Rathian ได้ครบแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราไปคุยกับนักวิจัยอีกครั้งหนึ่ง แต่ตรงนี้เดี๋ยวหมาจะขออนุญาตพาเพื่อนๆไปหาร่องรอยกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ ยังไม่รู้ว่าจะปั๊มรอยยังไงง่ายๆ และขี้เกียจฟาร์ม ตรงนี้ หมาจะจริงๆอ่ะรอยมันมีอยู่ทุกที่แหละฮะทุกแผนที่อ่ะแต่หมาถนัดไป Rotten Wilds มากสุดเพราะงั้นเดี๋ยวเราไป Rotten Wilds แคมป์หนึ่งกันแล้วกัน ถ้าอยากจะฟาร์มไวๆจริงๆนะฮะ แต่ส่วนตัวหมาก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า นั่นแหละไม่นั่งตีมอนเรื่อยเปื่อย optional quest อะไรพวกนี้ฮะเดี๋ยวมันก็มาเองฮะเกต เติมง่ายมาก ก็เริ่มมานะฮะแล้วก็โดดลงมาทาง ซ้ายมือตรงนี้ปุ๊บ อ่ะเนี่ยมีกันละหนึ่งรอย รอยมันอาจจะไม่เจอตลอดทุกรอบนะฮะแต่ว่ามันก็จะเจออยู่ราวแถวเนี้ยเนี่ยดูดิ หนึ่งรอยสองรอย รอบนี้ต้องบอกว่าเจอเยอะฮะพอรอบที่แล้วนี่หมามา survey มันก็ไม่เยอะขนาดนี้ประมาณสองสามรอยฮะ อันนี้จะมีรอยของเจ้าลาโดบานปะปนนิดหน่อยแล้วก็ระวังนิดนึงนะฮะ เสียงมาแล้ว หลังจากเก็บรอยข้างล่างแล้วก็แวะมาข้างบนนี้อีกนิดนึงนะฮะ ระวังเจอเจ้าลาโดบานเหยียบถ้าเกิดโชคดีอาจจะเจอรอยแถวเนี้ย ตรงนี้อาจจะมีสักประมาณสองรอย พอเก็บรอย ตรงนี้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยหมาก็แนะนำให้กดกลับไอ้นี่ได้เลยนะกดกลับเมืองได้เลย กด return from expedition นะฮะ กลับฐานได้เลยเราเก็บแค่ประมาณ สามสี่ รอยแค่นี้แหละ พอละต่อรอบเน้นจำนวนรอบในการลงเรื่อยๆแทนนะ แป๊บเดียวบอกได้เลยว่าเกรดเต็มหลอดแน่นอนนะ และนี่ก็คืออย่างที่บอกไปนะฮะว่าแทบจะไม่ได้ แทบจะไม่ได้เก็บรอยเลยจริงๆยกเว้นว่าบางทีกำลังจะเก็บรอยของ monster ตัวอื่นแล้วแบบรอยมันซ้อนกัน
相棒、そろそろ生態研究所に行ってみませんか？
ก็ซวยหมาไป เดี๋ยวเราก็จะไปลุยเจ้าไอ้นี่กันนะฮะ quest ต่ออันนี้ก็คุยกับทางนักวิจัยก่อนแล้วกันว่าตกลงมันคือ Rathian อะไรกันแน่
頑張りときや。
เขาบอกว่า Rathian ตัวนี้มันเป็น Rathian อะไรก็ไม่รู้ว่าจริงแต่ว่ามันกำลัง อาศัยอยู่ที่ Coral Highlands เป็นหลักเพราะงั้นเราก็ไปจัดการมันซะ ก็ไปคุยกับ commander ต่อฮะ ผู้การรายงานผลรายงานผล
こちらに。
ผู้การเขาไม่รู้นะว่ามันอาจจะเป็นตัวอะไรที่ดีกว่าเดิมหรือแย่กว่าเดิมก็ได้นะบอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เราก็เป็นนักล่าเพราะงั้นก็จัดการมันซะ
相棒、クエストを受注してください。例の痕跡の主は目の前ですよ。
อ่ะมี quest อะไรเด้งขึ้นมาด้วยเนี่ย อ่าให้ส่ง
やるわよ。
ส่งเนื้อปลาเอาไอ้นี่ฮะ ปลดล็อกของในวัตถุไอ้เจ้าวัตถุดิบในครัวเพิ่ม ตรงนี้หมาแนะนำนะฮะ ก่อนลุย quest ให้กินข้าวก่อนไป เพราะว่าเราลงไปจะปะกันเลย เจ้า quest Over Monster in the New World เนี่ยแหละฮะ ก็กินข้าวให้เรียบร้อยก่อนฮะ แล้วค่อยไป ตรงนี้ก็ดื่มด่ำกับครัวขนาดใหญ่ให้เต็มที่ได้เลยฮะ ดูสิบวกห้าสิบบวกห้าสิบแม่สบายใจเหลือเกิน ไปยังไงเลือดก็เต็ม ไปยังไง stamina ก็เต็ม ชุดที่หมาเตรียมตัวไปก็ยังเป็นเหมือนชุดรอบที่แล้วนะฮะ เพิ่มเติมคือหมาตีเกราะเพิ่มอีกหน่อย ตอนนี้กลายเป็นสองร้อยสี่สิบสี่แล้ว อ่า หนาขึ้นมาอีกนิดนึง น่าจะทนได้ดีขึ้นหน่อย ธนูหมาใช้ Dragon Bone Bow level สองนะฮะ ใช้ Power Coating ไม่ได้ แต่ใช้พารากับ Sleep ได้ เพราะงั้นถ้าอยากยิงแรงขึ้นก็ต้องเสี่ยงยิง close range เอา ถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็จะใช้เป็นพวกไอ้นี่ก็ได้นะฮะ ธนูโทบิคาดาจิก็ได้ skill ในตัวตอนนี้ก็ Attack Boost สาม Constitution สาม Effluvia เปิดนี่ช่างมัน Critical Eye หนึ่ง อันนี้เป็น skill ข้าวแมวฮะ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งผ้าคลุม Vitality Mantle ไว้เผื่อกันตายเลยพวกเนี้ยฮะ พร้อมแล้วก็ไปกันโลด
よし。
แน่นอนว่ามันคือ Rathian เพราะงั้นยาแก้พิษเอาไปด้วยนะฮะ ก็ฟาดกันไป quest นี้เนี่ย ถ้าใครจะจุด เอส โอ เอส มาแนะนำให้เพื่อนๆเปิดแคมป์ให้เรียบร้อยนะฮะ เพราะว่าคนที่มาทีหลังเนี่ยเขาวิ่งตามไกลมาก เขาต้องวิ่งจากแคมป์หนึ่งเลย ถ้าเราไม่เปิดแคมป์ เป็นอะไรที่ทรมานเขามากฮะ และเป็นเหตุผลหนึ่งที่หลายๆคนไม่ค่อยชอบจะเอ่อเข้ามาช่วย เอส โอ เอส เท่าไหร่ เพราะว่าหลายคนไม่ได้เปิดแคมป์แล้วแบบเขารู้ไงว่าตำแหน่งที่ต้องไปสู้เนี่ยมันยาวมาก มันไกลมาก อื้อหือ ทักทายกันดีฮะ ส่งลูกไฟมาทักทายก่อนเลย
リオレイアのアシュ。
ดุมากฮะ Rathian ตัวนี้ดุมาก จ้องหน้า <laughs> เอาดิ เอาดิ มาบวก บวก โอ้ย กลิ้งไม่ทัน อื้อหือ
相棒、無事ですか？
こっちは無事です。このモンスター
อันนี้ก็จะเป็นท่าใหม่ของเขานะฮะ
新大陸でアシの目撃例は
นี่ก็จะเป็น Rathian subspecies ฮะ เป็นสายพันธุ์ย่อยของ Rathian ซึ่งตัวนี้เป็น Rathian สีชมพู พวก subspecies ในภาคนี้เนี่ยเขาจะมีอะไรเปลี่ยนไปกว่าเดิมพอประมาณฮะ จะมี ท่าโจมตีที่ค่อนต่อเนื่องกว่าเดิมฮะ ค่อนข้างต่อเนื่องกว่าเดิม แล้วก็ จุดแข็งเนี่ยจะเปลี่ยนไปพอประมาณฮะ เรียบร้อยโดนชาไปซะ น่าจะโดนพวกจักรกะปลามั้งฮะ ตรงนี้นี่อันตรายบอกแล้ว อุ้ยยายิงผิดไปหน่อยนึงก็ไม่เป็นไร จริงๆตั้งใจจะยิงไอ้นี่ฮะ Space Shot แต่ดันกดโดน power เอ้ยโดนกด กดไปโดน arc ก็ช่างมันแล้วกัน พวก จุดแข็งของ monster ก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ อย่างเช่นของ Pink Rathian เนี่ย ส่วนโคนหางจะแข็งขึ้นกว่าเดิมมากฮะ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยยังพอโอเคอยู่ เพราะงั้นเพื่อนๆก็ต้องเช็คตำแหน่งในการโจมตีดีๆฮะ อย่างสายธนูของเราก็ไม่ต้องคิดมากฮะ ยิงหัวเหมือนเดิม ยิงปีกบ้างเพื่อทำให้ปีกมันแตกฮะ เอาชิ้นส่วนเพิ่ม พวกกระจาระกะเนี่ย พยายามอย่าไปขวางมันระหว่างไอ้นี่นะฮะ ตัวเรากับมอนนะฮะ อันนี้ก็มีรายการ ปาเท่งๆกันสองคนซะหน่อย อ้าว นั่นโดนสรุป ขึ้น high rank หมาแนะนำให้หยิบไอ้นี่นะฮะ หยิบ Dung Pod ติดตัวไว้เสมอ เพราะว่าเราจะสามารถไล่มอนได้อย่างนี้ฮะ เนี่ยอย่างที่เห็นหมายิง Dung Pod ไปเสร็จปุ๊บ Pink Rathian เขาย้ายเมียบหนีเลย เดี๋ยวเนื่องจากว่าเลเกน่าเขาตาเหลืองอยู่ เพราะงั้นเขาจะไม่ตามลงมาข้างล่างนะฮะ เขาก็จะฟาดกับเราอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะฮะว่าท่าของ Pink Rathian เขาเนี่ยเขาจะต่อเนื่องขึ้นกว่าเดิมฮะ อย่างท่ากระโดด ไอ้นี่ ไอ้ ท่าตีลังกาตวัดหางก็จะออกมาสองลูกได้สองครั้ง ท่าพ่นไฟอันนี้ หมาไม่แน่ใจนะว่ามี Rathian ปกติ high rank เข้ามาหรือยังนะ มันจะเป็นการเดินถอยหลังไปนิดนึงฮะ แล้วพ่นไฟลูกใหญ่ออกมา ซึ่งก็อันตรายใช้ได้ครับบอกได้เลยครับเพราะว่าพื้นที่ระเบิดมันกว้างขึ้น อ่าอันนี้ก็ท่าเหยียบแบบเดิมๆแค่สามทีซ้อน อู้ ไอตอนที่เขาเดินเข้ามาใกล้ๆเพื่อจะกัดเรานี่ก็ต้องไอ้นี่นะฮะ ระวังนิดนึงเพราะว่าเขาจะกัดสองทีสองสองทีติดแคนละ ว้าเมื่อกี้ถ้าโดนสวยๆนี่น่าจะ ไอ้นี่ฮะน่าจะน็อกลงไปอยู่ ออกมาจากรูนั้นหน่อยลูกออกมาจากรูนั้นหน่อยเออ เนี่ยก็จะกัดสองทีแล้วก็จะต่อคอมโบท่าอื่นซ้อนมา โอ้โหพลาดไปได้ อ่ะลงมาลูกเออ อันนี้ก็ติดชานะฮะล่วง คือพอเดาได้ฮะว่ากำลังจะติดชาฮะ เพราะว่าก่อนนี้น้องเหมียวก็เคาะไปเยอะแล้วแล้วก็น่าจะโดนกระจรากาปลาไปสักทีสองทีแล้วล่ะ เด้งออกมาก่อน โอ้เหนื่อยซะแล้ว น่าสงสารอย่างนี้ก็พ่นไฟไม่ออกก็สิ โอ้โหเดินมาก่อนแย่จัง โดนโดนเคาะหัวไปลูกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เนี่ยน้ำลายยืดน้ำลายยืด จังหวะน้ำลายยืดตรงนี้ใครเล่นไอบอลอย่าลืมนะฮะ คัดคอเกาะไปเลยแล้วไอ้นี่ฮะ เขาจะน้ำลายยืดนานขึ้นอีกแป๊บหนึ่ง เฮ้ยขาเกือบไปแล้ว อู้ ว้าแย่จังเลย ให้มันลายยิงยิงแถมไปหน่อยแล้วกัน เปิดคนเล่นโคตี้อยู่นี่มันยิงยากจังเลย เฮ้ยจะโดนหัวไหมเนี่ย พยายามจะยิงให้โดนหัวหลายทีแล้ว <laughs> หมาว่าหมาไม่ได้ยิงหินใส่หัวแน่งานเนี้ย โอ้โหอายยิงเร็วไป จังหวะเลยเสียเลย เนี่ยก็คอยหลบการงับของเขาให้ดีๆฮะ ตอนนี้มาเล่นดีกว่าสลิงเกอร์บอม ตุ้ม ระเบิดลูกใหญ่วงมันจะกว้างฮะ เอ้าไปตีกันอีกแล้วขอโทษ ว่างนะพวกคุณเนี่ย หันมาโดนไหมหันมาโดนไหมเออโดนแต่มันแต่มันไม่โดนหัวไง เอ้าลาปินอสมาอีก <laughs> ดูวันนี้วุ่นวายกันจังฮะโอ้โอ <laughs> พอกันติงตองทั้งคู่อะ คนหนึ่ง ตีลังกาตวัดหางไอ้นี่ฮะ แล้วโดนแฟลตอ่าอันนี้คือ ลอยอยู่กลางอากาศแล้วโดนยิงจนในนี่ฮะชะงักที่หัวพอดีก็ เค โอ กันไปเอ้ยหล่นลงพื้นกันไปอ่าในที่สุดก็ เค โอ แล้ว หมานี่รออย่างนาน <laughs> สนุกไหมล่ะพี่นอตจ๋า มาวนอะไรกันอยู่แถวนี้เนี่ยไม่เข้าใจ วุ่นวาย <laughs> โคตรวุ่นวายเลย ไปไหนลูก นี่แน่ อ่ากดผิด ลงมา <laughs> ลงมาไม่ให้ไป ก็ไม่ให้เธอไป โอ้ไกลไปไกลไป อารมณ์กลัวนี่ฮะ พอเห็นแบบตาบอดอย่างนี้บางทีเขาก็โจมตีแม่นเหมือนแบบว่าไม่ได้ตาบอดอยู่ก็มีฮะ ปีกแตกหมดแล้วอ่ะไกลมองแล้วโอเค งั้นก็อ่ะแฟดอีกทีแล้วกัน อันนี้แฟดเพื่อหยุดฮะจะได้วางกับดักง่ายๆแล้วเราก็จับโลดปุ๊บโอเคใกล้ตายก็จับซะจะได้จบงานไวหน่อย
新大陸にも亜種が。
เรียบร้อยฮะ Pink Rathian ก็จะเห็นว่าเขาก็จะแตกต่างจาก
早く総司令に報告しましょう。
Rathian พอสมควรเลยจากตัวปกติอันนี้เสียดายหลังไม่แตกแต่หลังมันแข็งจัดหาไม่ตีแล้วกัน พวกท่าอะไรก็จะต่อเนื่องขึ้นฮะสำหรับ เจ้า Pink Rathian ก็นั่นแหละฮะได้เอาธนูธาตุมังกรมาใช้สักที ทำไว้ซะนานไม่มีโอกาสได้ใช้เลย โอ้โห drop Rathian gem หน่อยไม่ได้เหรอจ้า ruby อะ ruby อะ ไม่เป็นไร ได้เพชรอะไรมาเอ่ย ป้องกันธาตุน้ำ ไม่ได้ใช้อะฮะ ถ้าเพิ่มพลังโจมตีธาตุน้ำยังพอได้ใช้อยู่นะ เนี่ย ตอนนี้ก็อัปเกรดเกาะเพิ่มได้อีกขั้นหนึ่งแล้ว เราก็เอาน้อง Pink Rathian กลับมาวิจัยต่อที่ฐานฮะ
岡サンゴの大地で亜種が見つかるとはな。
アッシュが出現する条件なんてそう簡単には揃わない。学者先生たちも言ってたよ。
それにしても素晴らしい状態の亜種だ。
อันนี้ผู้การเขาบอกไม่คิดว่าได้เจอ Pink Rathian ที่คอรัลไฮแลนด์นะฮะ
よほど栄養豊富な地で育ったのだろ
แถมสภาพของเจ๊นี่ค่อนข้างฟิตปั๋งเลย
そこなら心当たりがあるな。
大団長。
เจ๊ต้องแบบโตมาในพื้นที่ที่แบบว่ามีแร่ธาตุอะไรเต็มไปหมดแน่นอน
う。やっと帰ったか。
お前たちの活躍っぷりを見てたぞ。よくやったな。
うん。
ส่วนนี้ก็ผู้การใหญ่สุดฮะ
見ていたなら手伝ってくれてもよかっただろう。
ผู้การบิ๊กบึ้มของเรา
なーに、信じていたからな。あそれより見てくれ。
ผู้การใหญ่สุดของเราเนี่ยแกเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่ฮะ เพราะงั้นแกก็เลยออกไปสำรวจนู่นสำรวจนี่ประจำ อันนี้ก็เอาของฝากมาให้เราฮะ
これをどこで？
あのでかい古竜を迎撃した場所からさらに奥地があった。そこにゴロゴロしてたぞ。
なんてすごい。強いエネルギーのようなものを感じますね。
やっぱりな。こいつは一連の事象に関係ありそうな予感がするな。今からそれを調査に行くぞ。誰か行きたいやつはいないか。おい、一番生きのいいのは。
え？え？
うん？へへ。よーし、お前たち、現地集合だ。あの回廊で待っているぞ。俺は先に行っているからな。遅刻厳禁。
頑張れ。
頑張れよ。
เป็นกำลังใจดีเหลือเกินจะตายซะละ ตรงนี้ทางผู้การใหญ่
ひとまず探索で地脈回廊に行きましょうか。
ของเราเขาก็บอกว่าเขาพอจะมีไอเดียนะว่า
遅刻厳禁だそうですし。
เจ๊ Pink Rathian เนี่ยเขาโตมาจากตรงไหนก็อาจจะเป็นจุดที่เขาไปเจอเนี่ยแหละ เพราะว่าในระหว่างที่พวกเราเนี่ยกำลังเคว้งไม่รู้จะทำอะไรกันดีผู้การใหญ่แกก็แอบมองเห็นอะไรนิดนึง คือแกเอะใจฮะว่าเอ๊ะแล้วเจ้ารูที่โซล่าลุง โซล่าแกขุดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นมันเป็นไงมาไงกันแน่แกก็เลยเข้าไปสำรวจฮะแล้วก็เจอไอ้เจ้าพวกผลึกพวกนี้ที่มีพลังงานอยู่ข้างในเนี่ย มากมายบานตะเกียงเลย เพราะงั้น เดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ฮะชวนเราไปสำรวจด้วยกันเลยแล้วกัน ตอนแรกเขาก็ถามว่ามีใครอยากจะสำรวจด้วยเปล่าไม่มีใครกล้าไปเลย อารมณ์คงรู้กิตติศัพท์ผู้การแกฮะว่าแบบว่าไอ้นี่ ผู้การใหญ่แกค่อนข้าง สดในหลายเรื่อง เพราะงั้นก็เลยแบบนะ ผู้การแกก็เลย <laughs> โบยมาให้เราซะจากการละกัน หน้าใหม่ไฟแรงสุดผลงานเยอะสุดตามผู้การใหญ่ไป ก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับการจัดการ Pink Rathian แล้วเราก็จะปลดล็อกไอ้นี่ฮะพื้นที่แห่งใหม่ Everstream ขึ้นมาได้ซึ่งตรงนี้เราก็จะเป็นการลุย Expedition กันต่ออีกทีนึงฮะอยู่ด้านบนโซนตรงนี้ ตรงนี้หมาแนะนำให้ไปเลยก็ได้นะฮะไม่ต้องมีอะไรเตรียมไม่ต้องเตรียมต่ออะไรเป็นพิเศษก็ได้แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยว่า quest มันงอกขึ้นมาปุ๊บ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 ขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ยก็ไปคุยไว้สักหน่อยก็ดีฮะอย่างเช่น พวกของขายเพิ่มอะไรพวกนี้มันก็จะมีอะไรน่าสนใจเพิ่มขึ้นพอสมควรฮะ เพราะงั้นตรงนี้เราก็จบกันไปนะฮะสำหรับการล่าเจ้า Pink Rathian เดี๋ยวในครั้งหน้าเราจะไปทัวร์ Everstream กันต่อแล้วกันนะฮะว่ามันเป็นสถานที่แบบไหนมันมีผลึกอะไรเต็มไปหมดเลย เยอะแยะอะไรขนาดนี้ เพราะงั้นตรงนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเวียนกันเข้ามามากนะฮะไว้เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ quest หน้าครับผมตรงนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ